นี่ คุณแต่งตัวเอาข้าวของจะไปไหนอะฝน
เมียของลูกเขาจะไม่อยู่กับเราแล้ว
จริงเหรอฝน ทำไมอะฝน
นัท ลุกลุก
ทำไมฉันต้องทนล่ะ เมื่อก่อนตอนแกยังไม่พิการ ฉันก็ต้องทนดูแลแม่แก่ๆของแก มาตอนเนี้ย แกยังมาพิการอีก ฉันต้องทนเป็นทาสรับใช้แกสองคนแม่ลูกงั้นเหรอ
แต่เราแต่งงานกันมาหลายปีแล้วนะฝน คุณจะทิ้งผมอย่างนี้ไม่ได้เหรอฝน คุณไม่รักผมแล้วเหรอ
แล้วคุณสภาพเหมือนเดิมหรือเปล่าล่ะ ฉันไปหาผัวใหม่ที่ครบสามสิบสองไม่ดีกว่าเหรอ อ๋อ ส่วนเงินเนี่ย ฉันขอไปทำทุนนะ หลบ หลบไปสิ
ฝน ฝนอย่าทิ้งพี่ไปฝน
โธ่ ลูกแม่ ไม่เป็นไรนะลูกไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่จะทำงานหาเลี้ยงลูกเอง
แม่ แต่แม่แก่แล้วอะ โรคประจำตัวแม่ก็เยอะ แม่จะมาเลี้ยงดูผมอย่างนี้ได้ยังไงอะแม่
ทำไมจะไม่ได้ ฉันเป็นแม่ของแกนะ ไม่ว่าแกจะอายุเท่าไหร่ แกก็เป็นลูกของแม่เสมอ
แม่ ผมไม่หิว
พยายามกินหน่อยนะนัท อย่าไปคิดถึงเรื่องฝนนักเลย คนที่เขาไม่มีใจแล้วจะไปรั้งเขาไว้ทำไม
ผมแต่งงานกับเขามาตั้งหลายปี มันไม่ได้มีความหมายอะไรกับฝนเลยเหรอครับแม่
ที่ผ่านมา เขาก็ไม่ได้เป็นเมียที่ดีไม่ใช่เหรอ งานการก็ไม่ช่วยทำเอาแต่แต่งตัวสวยไปวันๆ
แต่ผมรักเขา
มีรักก็ต้องมีจาก ไม่จากเป็นก็จากตาย ทำใจซะนะลูกนะ เดี๋ยวนัดกินข้าวแล้วก็กินยานะลูก เดี๋ยวแม่จะออกไปทำงานแล้ว
ทำงาน ที่ไหนอะครับแม่
พอดีแม่จะไปรับจ้างล้างจานร้านเจมาเขาน่ะ เขาให้แม่เข้าตอนเช้ากับเย็น
โอ้โหแม่ ผมนี่มันลูกอกตัญญูจริงๆเลยอะ ทำให้แม่ต้องลำบากอยู่อย่างเงี้ย
อย่า อย่าทำแบบนี้นะนัท แม่สู้ นัทเองก็ต้องสู้ เข้าใจไหม รอแม่นะ แม่ไปไม่นานเดี๋ยวแม่ก็กลับมาแล้วลูก แล้วก็กินข้าวซะ เงิน เงินทั้งนั้นเลย
คุณน้า คุณน้าคะ คุณน้าเป็นอะไรหรือเปล่าคะแป๊บนึงนะคะคุณน้า นี่ค่ะ เป็นไงบ้างคะ
นะก็ยังชั่วแล้วค่ะ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวไปนั่งพักก่อนดีกว่านะคะคุณน้า เดี๋ยวคุณน้านั่งรอตรงนี้แป๊บนึงนะคะ อย่าไปไหนนะคะ คุณน้าเอาไว้กินนะคะ
ขอบใจนะจ๊ะ ขอให้เจริญเจริญนะลูก
ถ้าคุณน้าหิวเนี่ย คุณน้ามาหาใหม่ที่นี่ได้ตลอดเลยนะคะ เอ๊ะ คุณน้า หน้าคุ้นๆจังเลยอะค่ะ คุณน้าอยู่ในซอยนี้หรือเปล่าคะ เหมือนใหม่เคยเห็นเลยอะ
ใช่จ้ะ น้าอยู่ในซอยนี้เองแหละ
อืม คุณน้ามีลูกชายด้วยไม่ใช่เหรอคะ แล้วลูกชายคุณน้าไปไหนอะคะ
เจ้านัทน่ะมันโชคร้าย เขาเกิดอุบัติเหตุ ตอนนี้กลายเป็นคนพิการไปแล้วล่ะจ้ะ
ไม่เป็นไรนะคะคุณน้า คุณน้ามีอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีอะไรจ้ะ หนูไปทำงานเถอะ น้าขอนั่งพักตรงนี้สักเดี๋ยว
ค่ะ
นัดเอ้ย เป็นบุญของลูกจริงๆ รอแม่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแม่จะรีบเอาข้าวไปให้กิน
คุณน้าคะ ทำไมคุณน้ายังไม่กลับอีกล่ะคะ แล้วนี่ข้าวก็ยังไม่ได้กินเลย
เดี๋ยวกลับจ้ะ แล้วก็ส่วนข้าวเนี้ย น้าจะเอากลับไปให้ลูกชายน้าน่ะ
งั้นคุณน้ารอใหม่ตรงนี้แป๊บนึงนะคะ อันนี้เอาไปฝากลูกคุณน้าค่ะ ทีนี้ก็มีข้าวคนละกล่องแล้วนะคะ
ขอบใจหนูจริงๆนะลูก
นี่ก็เย็นมากแล้วอ่ะ คุณน้ารีบกลับไปทานข้าวเถอะค่ะ
อุ๊ย ตายจริง นี่เย็นแล้วเหรอ น้าต้องรีบกลับไปดูลูกน่ะ น้าไปก่อนนะ
ค่ะ คุณการคะ คุณหาอะไรอยู่หรือเปล่าคะ
คุณใหม่ครับ เมื่อเช้าผมมากินกาแฟที่นี่ ใครเป็นคนเก็บโต๊ะตัวนี้ครับ
เมื่อเช้าเหรอคะ ใหม่เองค่ะ
คุณใหม่เห็นซองสีน้ำตาลไหมครับ เป็นซองหนาๆครับ
ไม่เห็นนะคะ แล้วคุณการมีเขียนหน้าซองว่าอะไรไหมอะคะ เดี๋ยวใหม่จะได้ช่วยหาให้ค่ะ
มันไม่ใช่ซองเอกสารครับ ซองนั้น มีเงินที่ผมเพิ่งเบิกมา
เงินเหรอคะ
ครับ
แม่ไปแล้วนะนัท
จะไปแล้วเหรอครับแม่ ยังไม่ถึงเวลาเลยนะครับ เฮ้ย โห เงินเยอะมากเลยครับแม่
แม่ว่าจะเอาไปคืนเจ้าของเขานะลูก
ดีแล้วล่ะครับแม่ ป่านี้เนี่ยเจ้าของคงจะร้อนใจน่าดูเลยครับ แต่ว่าแม่ต้องดูให้ดีๆนะครับ ว่าใครเป็นเจ้าของเงินเนี่ย
เข้าใจแล้ว แม่จะระวัง และแม่ก็จะคืนเจ้าของตัวจริงให้ได้ ไปแล้วนะ
ครับ
หายไปที่ไหนนะ
หาอะไรกันอยู่เหรอคะ
หาซองเอกสารครับ ผมทำหายอ่ะ ไม่รู้ไปหายที่ไหน
น้าอยากช่วยจังเลยค่ะ คุณช่วยบอกลักษณะซองที่ว่าหน่อยได้ไหมคะ
เป็นซองเอกสารสีน้ำตาลครับ ข้างในมีเงินอยู่ห้าหมื่น เป็นแบงค์พันหมดเลย
อันนี้หรือเปล่าคะ
ครับ เงินยังอยู่ครบ ขอบคุณนะครับคุณน้า
พอดีนะเห็นมันหล่นอยู่ที่หน้าร้านนะคะ น้าก็นั่งรอตั้งนานแต่ก็ไม่เห็นมีใครมาถามหาสักคน
มีหน้าล่ะ คุณน้าถึงไม่ยอมไปไหนอ่ะ เพราะว่าคุณน้าเก็บเงินได้แล้วรอเจ้าของมารับนี่เอง
ผมอยากจะขอบคุณครับ
ไม่ค่ะ น้าไม่รับ น้าขอตัวก่อนนะคะ เพราะเดี๋ยวน้าต้องไปล้างจานต่อ
สมัยนี้นี่ยังมีคนดีๆแบบนี้อยู่อีกแล้วเนี่ย
ขนาดคุณน้าเขามีลูกพิการ ต้องใช้เงินตั้งเยอะตั้งแยะ ยังไม่ยอมรับเงินไว้เลยอะ
คุณใหม่พอจะรู้จักบ้านคุณน้าเขาไหมครับ
รู้จักสิคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ใหม่จะพาไปนะคะ
ครับ
นี่พวกคุณมาทำอะไรกันคะ น้าว่าน้าคืนเงินคุณไปหมดแล้วนะ
ใจเย็นๆนะครับคุณน้า ผมรู้แล้วครับ ว่าจะตอบแทนความดีของคุณน้ายังไง ลูกชายคุณน้า เป็นคนดี มีความสามารถ ผมเลยอยากจะชวนเขาไปทำงานที่บริษัทผมครับ
ดีใจด้วยนะคะคุณน้า ลูกชายของคุณน้ามีงานทำแล้วนะคะ
แต่ว่าขาของนัดเขา
หน้าที่ประชาสัมพันธ์ประจำเคาน์เตอร์ ไม่ต้องเดินไปเดินมาครับ ขอแค่คนที่พูดรู้เรื่อง มีใจรักบริการ คุณนัทก็สามารถทำได้ครับ
ต่อไปนี้เนี่ย แม่ไม่ต้องล้างจาน ต้องเก็บขยะแล้วนะครับ ผมมีงานทำแล้วครับแม่ ผมเลี้ยงดูแม่เองครับ
นี่แหละครับคุณไหม ผลของการทำความดี ไม่ต้องรอชาติหน้า ก็เห็นผลชาตินี้เลย ความดีไม่เคยทำร้ายใคร สักวันความดีที่คุณทำจะมีคนมองเห็น และนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ